สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกันกับวิถียามเช้าๆครับผม สำหรับช่วงนี้เป็นเช้ามื้อวันสงกรานต์ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ช่วงนี้งดจัดกิจกรรมทุกอย่าง แต่ว่าก็บ่งดจับอึ่งนะครับ <laughs> เมื่อคืนนี้ฝนตก ออกไปจับอึ่งมาได้ไปไต้อึ่งครับ ออกไปประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละครับ กลับออกกลับเข้ามาประมาณสองทุ่มครับ ต้องมาให้ก่อนเวลา ผมบ่กะเวลาบ่ถูกเนาะ เพราะว่าบ่มีนาฬิกาบ่มีอันนี้ไปเบิ่งนำ ก็เลยเข้ามาเร็วกว่า ก็เลยได้พอได้กินนี่ครับ อืม คืนนี้ตกแฮงเติบ น้ำในทุ่งนาก็พอมีพอเห็นอยู่ครับ เดี๋ยวสิพาย่างออกไปเบิ่งบรรยากาศอยู่นาน้อยตีนบ้านนะครับ เมื่อวานนี้สาดดินพรวนดินไว้ <laughs> ถูกน้ำสาลงไปแหน่แล้วครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศครับ ลุงบาเลาเปล่งน้ำออกเมื่อคืนนี้น้ำเกี่ยวสระน้ำลงสระบัดนี้มันมาหลายโพดเราเลยเปล่งออก ลงไปปล่องนี้ครับ พู้นล่ะครับบัดนี้สิลงไปไร่นาพู้น อืมครับได้น้ำบักหลายเติบเลยครับ พอปานหน้าฝนแล้วตอนนี้ ผักอีตู่เบิ่งน้ำขึ้นครับ ข้างบนก็เป็นกระท่อมน้อยผมไปละสมุน อืมครับน้ำในนาตอนนี้ครับเดี๋ยวพาบรรยาก เบิ่งบรรยากาศลมว่อยๆบรรยากาศอย่างดีนะครับ สดชื่น คืนนี้ฝนตกแฮงเติบ ผมออกไปไต้อึ่งพู้นขึ้นไปนี่แหละครับ ลงไปนาเจ้าของ ลงไปนาเจ้าของแล้วขึ้นไปเยื้องๆไปหาตีนโคก แต่ว่าบ่ทันฮอดฮอดโคกดีนะครับ ออกไปช่วงฝนตกแฮงแล้วก็ซาเม็ดลงก็เลยออกไป เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฟ้ามันแฮงนำครับ ฟ้าลงอยู่หลายหม้องอยู่ ฝนใหม่ฟ้าใหม่ ฟ้าลงหลายหม้องก็เลยบ่ค่อยกล้าปานใด ออกไปก็หลังจากฝนซาซาลงจักหน่อยหนึ่งแล้วก็อึ่งก็กำลังออก บ่ทันได้จับคู่บ่ทันได้เข้าคู่กันอยู่ครับ ก็ได้พอได้กินครับ ใส่สวิงไปเมื่อคืนนี่ได้กบสองตัวครับ อันนี้ครับบรรยากาศครับอีสานตอนเช้าๆครับ วันนี้ฝนตก ชุ่มชื่นครับ หม้องใดบ่ไถนาฮุดก็สิมีเห็ดหัวหญ้าเกิดอยู่แล้วแหมเนาะครับ บางหม้องบางพื้นที่ก็เป็นเห็ดเทศเห็ดถ่าก็ทักทายแฟนเพจไปนำก็ขอบคุณคุณ แฟนเพจที่เม้นอยู่ประจำนะครับ คุณตายอนารัตน์ก็ทักทายไปนำเพราะว่าเพิ่น เป็น นี่ครับกัลยาณมิตรจาก ทาง เพจมาแต่โดนแล้วครับทั้ง ทั้งในเพจสำรวจโคกหรือว่าเพจพญาครับอันนี้เป็น เมื่อคืนผมก็มาย่างเลาะแถวนี้อยู่ก็ได้ อึ่งสี่ห้าตัวอยู่ทางนี้ครับ นี่เป็นหน้าตีนบ้านครับ ร่มรื่นครับฝน บรรยากาศ เย็นสวยๆครับลมพัดเย็นสวยๆ อืมอันนี้เป็นนาเพิ่นนะครับนาทุ่งเพิ่นไถนาหุดไว้แล้ว ก็สิย่างไปทางนาผมก่อนบัด อืมสมุนกำลังแล่นมาหา เมื่อคืนโอ้ ครับครับ มาเบิ่งมุมเก่าๆอีกครับเป็น สระของอาตัวนี้เป็นแตงจริงแล้วครับแตกพุ่มเหรอ แตกพุ่มงามเลยเบิ่งน้ำ นี่ขนาดว่าเรา เปิดปล่อง ออกแล้วบ่เอาน้ำลงหมดนะครับ เราย้านมันมาท่วมผักข้างๆคูเราแหละครับเราก็เลย เปิดปล่องไว้ส่ำนี้ท่วมไดท่วมหยังเราหมดแล้ว มิดจัดเลยครับได ไดสิอยู่ไม้ตอนนั้นเมื่อวานผมก็ ลงไปแก้เลาอยู่เพราะว่า น้ำบ่ไหล ผมก็ไปเช็กเบิ่งเป็นสายยางครับสายยางมันหลุดมันต่อกัน บรรยากาศลมวอยๆนี่ก็เป็นโรงสีน้อยครับ เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่ง กระท่อมน้อยครับบ่ มีน้ำขึ้นมาแหน่จักหน่อย ก็ไคอยู่ครับต่อลมหายใจให้ปลา อืม ต่อลมหายใจให้ปลาอยู่ใน สระน้อยอยู่ ขึ้นก็ย่างออกมานี่แหละครับนี่ เอาไปอั่น อันนี้จะเอาไปให้หมูครับแตงโมแต่มันบ่แดง อันตัวกินแล้วครับ ตัวที่มันบ่แดงก็ว่าสิเอาไปให้หมูเกี่ยหมูก่อน ออกมาเบิ่งบรรยากาศหมูนี่ตั้งไว้ก็เต็มหมดแล้วครับนี่น้ำไหลลงมาเต็มทุกอัน ครับ เบิ่งคอกเป็ด <laughs> น้ำกะละมังท่วมกะละมังหมดครับ อืม ไอ้ตัวนี้ก็เป็น อืมครับมีน้ำขัง อืมครับเป็ดแล่นอยู่พุ่นผมมาเล่นน้ำครับ อืม แล่นเข้าทางพุ่นแล้ว ครับเดี๋ยวพาย่าง รอเบิ่ง ทางพุ่นครับ สิเห็นน้ำครับน้ำ สิไป สิไปอออยู่ฝั่งนั้น ผมก็รอให้อั่นใบไผ่ที่ตัดออกมามันไอ้หล่นใบกันเดี๋ยวผมก็สิเก็บ งานมารวมกันไว้พอได้เผาได้หยัง ง่าไผ่น้อยง่าหยัง ตัวใดพอใช้ประโยชน์ได้ก็ใช้ครับผมตัดไป รอออกไปเฮ็ดค้างบักถั่ว อืม ต้นจานปลูกไว้ก็ไคแหน่ขึ้นครับ อืม ต้นแตงอีแม่ครับ แตงหรือว่าบักเขือครับ ปลูกไว้อยู่ในนี้ บรรยากาศยามเช้าเช้าครับ อืม พอสิเห็นน้ำในนาแล้วครับตอนนี้ เมื่อคืนนี้มาได้อึ่งอยู่นาเจ้าของอยู่สี่ห้าตัว อืมครับ น้ำในคลองเห็นแล้วนะครับเมื่อคืน แสดงว่าฝนตกแฮงเติบ เพราะว่าเมื่อวานนี้แห้งขอบคอครับ อืม บรรยากาศ หอม สมุน แนะนำตลอด นี่คือกองปุ๋ยหมักใหญ่ออกมาจาก จากบ้านเมื่อวานนี่ครับ แต่ว่าเฮ็ดไว้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้ว บัดนี้ย้ายออกมาเพราะว่ามีโครงการสิเฮ็ดหม้องเลี้ยงกบ <laughs> ก็เลยได้ขนออกมาไว้ทางพี้ครับ เมื่อวานขนดินไว้บ่แล้ว อืมครับ ยังเห็นน้ำเห็นหยังแล้ว อืม นี่แม่นหยังน้อนี่เนาะ เฮ็ดไว้เมื่อวานนี้ น้ำท่วม หมูน้อยตื่นครับ ต้องมาเคลียร์ออกก่อน ฝนสาดเมื่อคืนน้ำเข้าคอกว่า ป่องบ่นี่ปานใด ครับ น้ำมาอยู่แก่นี้ครับ เพราะว่ามัน มันลุ่มอยู่ทางนี้เนาะ เลยสินี่ ก็เลยคุมอันนี้ครับ ผมไล่เบิ่งต้นมะขามกัน เมื่อคืนอึ่งพู้นล่ะครับ ร้องปู๊ด ร้องอยู่ทางพู้นล่ะ เมื่อคืนไปได้อยู่ทางพู้นอยู่ครับ ได้ทางพู้นละหลายครับ นี่ก็เป็นนาป้าเพิ่นครับ น้ำหลายขึ้นเลยครับ แต่ก่อนแห้งบ่มีนะ น้ำหลาย ต้นมะขามก็แตกใบอ่อนแล้วครับ ได้ มันตกวันที่สิบแล้วก็มาตกเมื่อคืนนี้วันที่สิบสองมันเว้นไปมื้อหนึ่งครับ ก็มาหลายเติบ ขามก็แตกยอดแตกหยังแหน่แล้วครับ ครับ กลางไร่นาก็สิพอเห็นน้ำเห็นหยังอยู่ครับ ถือว่าโล่มเติบอยู่ แต่ผมย่างมานี่ก็ ทางก็เหยียบลงไปนี่ก็เป็นเลนๆแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวอะครับ อืม มะขามต้นนี้ เริ่มแตกแล้ว ผมว่าต้นนี้แหละที่มันแตกยาก มันบำรุงยากครับอันนี้ พอเปลี่ยนดินให้แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็ใส่ใบบักใบก้ามปูไปเริ่มแตกนำข้อนำต้นแล้วครับ เริ่มแตกนำข้อให้เห็นแล้วครับ นี่ครับน้ำเมื่อคืนนี่ น้ำตกมาเมื่อคืน โอ้ ลูกป้าเลาก็น้ำหลายขึ้นหลายเติบอยู่ครับ อืมครับ คุณป้าเลาเลี้ยงงัวครับ เลาเลยต้องอ้อมไว้ เพราะว่าของผมก็ปลูกของนำเพิ่นก็เลยอ้อมไว้ ก็กันงัวกันหยังเข้ามา กินของกินหยังนะครับ อืม นี่แหละครับน้ำเมื่อคืนนี้ อืม เห็นกบ เห็นกบน้อยลอยมุดหัวอยู่ครับเมื่อกี้นี้ ได้ยินแต่เสียงฮ้องเมื่อคืนแต่ว่าบ่เห็นโตได้แต่อึ่งล่ะครับอยู่นี่ อยู่ในคลอง อืม ครับ บรรยากาศเย็นสดชื่นดีขนาดเลยครับ เอาทางพี่มันไถนาหูดเรียบร้อยหมดแล้วทางนี้ เป็นนา คุณยายนงเลา อยู่พู้นน่ะครับ อยู่ทางตลาดพุทไธสงพู้นน่ะ เลามาซื้อนาไว้อยู่นี่ โอ้ บ่แม่นเกือบยี่สิบไร่พู้นติยาวอยู่เนี่ยครับ ที่นาเลาหลาย ครับ อืม บักขามก็พวมสิแตกครับ ทางนี้ ครับก็บรรยากาศวิถียามเช้าครับ ลมเย็นเย็นก็จั่งใดก็ทักทายขอบคุณ ผู้ติดตามนำแยงไปนำครับ ก็ <laughs> พาเบิ่งบรรยากาศ พาเบิ่งน้ำ ออนซอนน้ำครับมื้อนี้ฝนตก เมื่อคืนนี้ตกแฮงเติบจนอึ่งออกพู้นล่ะครับ ผู้ ถ้าแม่นบ่มีประกาศเคอร์ฟิวหรือว่าห้ามออกนอกบ้าน ในเวลาสี่ทุ่มฮอดตีสี่นี่ก็สิได้หลายอยู่ครับ ผมก็สิออกไป รอบสองอยู่ เบิ่งติล่ะครับน้ำมัน แล้วก็บรรยากาศในคลอง น้ำหยังก็บ่ ดีส่ำน้ำฝนล่ะครับ สดชื่น ได้น้ำประปาบาดาลหดก็บ่ขึ้นบ่งามต้นไม้ก็ได้ครับ ก็จั่งใดก็ได้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงครับ ก็ เป็นเกษตร ช่องน้อยน้อยครับ ก็ค่อยสร้างค่อยแปลงค่อยอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ จั่งใดได้ก็ขอบคุณ ทุกๆท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิจบลงไว้ส่ำนี้ครับ เพราะว่าผมพาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ ครับ ทางนาพู้นไร่พู้นก็ขาวพาบๆอยู่ทางพู้นครับ น้ำก็พอมีอยู่ แต่ทางนี้มันไถนาหูดลงไปแล้วมันเลยบ่ มัน มันเลยอุ้มน้ำไว้ กักน้ำไว้ได้หลายแหน่ครับ ตัวใดบ่ได้ไถนา หูดก็พอเห็นน้ำ ขาวครับ ผมมีคลองก็พอเห็นนั่นนี่อยู่ครับ เอาละครับ ส่ำนี้ คลิปนี้ก็คงสิจบส่ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันขอบคุณหลายๆครับผม